สวัสดีครับ ผมนายนุชิตวิริยะอุดมกุลนะครับ วันนี้ ผมจะทำการ สอนนะครับว่าวิธีการ config ตัว flow meter Siemens Ultrasonic clamp on นะครับ รุ่น FST 202 นะครับ มัน config ยังไงนะครับ อย่างแรกเรามาดูที่หน้าจอหลักนะครับ ให้กดลูกศรไปทางขวาหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าโหมดการ config นะครับ ปรับไปที่ Expert นะครับ ปรับตัวเลขเป็น 2834 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ 2 นะครับ 8 นะครับ 3 นะครับ 4 นะครับผม ถัดมานะครับให้เราไปที่ Communication นะครับ ให้ไปที่ Modbus นะครับ จากนั้นให้ดูค่านะครับว่า slave เนี่ยเป็นค่าที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ slave ID 3 นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ ในตัว Siemens นะครับ ให้ไป Change Modbus Setting นะครับ ให้ปรับเป็นโอเคครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็น Data Rate นะครับ ผมตั้งไว้ 19,200 นะครับ ก็กดไปนะครับ แล้วก็ Even Parity นะครับ แล้วก็ 1 Stop Bit นะครับ ในตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็น Modbus RTU นะครับ ตัว Data Bit เป็น 8 นะครับ กดไปต่อนะครับ ก็วิธีการตั้งอันนี้เป็น 1032 นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น MSB ขีด LBS LSB นะครับ Big Endian นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเซตเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะใช้ในการ Communication ระหว่างตัว PC กับตัวอุปกรณ์นะครับ ถัดลงมานะครับ Register Mapping นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ ในหน้านี้เนี่ยก็จะบอกได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 คือเราจะ enable ตัวไหนบ้างนะครับ ในตัว mapping นะครับ ก็จะมี mapping 1 กับ 2 นะครับ ที่ผมได้ใช้ ซึ่ง mapping 1 เนี่ยก็คือตัว totalizer นะครับ ขออภัยครับ mapping 2 เนี่ยก็จะเป็น flow rate นะครับ มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ถึง mapping register นะครับ ก็คือในหน้าของผมย้อนให้นิดนึงนะครับ ตัว mapping register เนี่ยก็คือเอาไว้บอกนะครับว่าเราจะ on ตัว map ไหนบ้างนะครับ ก็ที่ผม on ไว้ก็คือ map 1 กับ map 2 นะครับ มันสามารถ on ไว้ได้ 20 map นะครับ ในกรณีที่เราเซตเสร็จแล้วนะครับ ก็คือให้กด save setting ไว้ด้วยนะครับอาทิเช่นแบบนี้นะครับ มาใช้กันต่อนะครับ ก็คือตัว source เนี่ยก็คือเป็น 1,000 นะครับ อันนี้บอกตัวเครื่องไว้นะครับ ว่าให้ส่งค่าไปที่ 1,000 นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวต้นทางเนี่ย ก็คือ 8,300 นะครับ ถามว่าค่านี้ได้มาจากไหนนะครับ ก็คือให้ดูจาก manual เอานะครับ ตัวอุปกรณ์ นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ ถามว่า 8,300 นี่คือค่าอะไรก็คือตัวค่า totalizer นะครับ นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ค่านี้ก็คือค่า 8,300 นะครับ อีกค่าหนึ่งที่ผมดูนะครับ ก็คือตัว อันนี้นะครับก็คือ process value นะครับ ก็คือตัว volume flow นะครับ ก็คือผมเซตไว้ในที่ตัว source register ที่ 2 นะครับ ก็คือค่านี้นะครับ ให้เซตไว้ที่ target นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเราต้องการเซตนะครับ ก็คือให้ตั้ง ขออภัยครับ ไว้ตั้งเป็น2นะครับ อันนี้เบื้องต้นในตัวอุปกรณ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการ wiring นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวช่องของ Modbus นะครับ มันก็จะมีตัว A กับตัว B นะครับ หรือว่าในช่องที่ 15 และ 16 นะครับ โดยที่ตัว A เนี่ยก็คือเป็นสายลบขั้วลบนะครับ แล้วก็สาย B เป็นขั้วบวกของ Modbus นะครับ มาต่อกันนะครับ ก็คืออย่างที่ 2 อย่างถัดมานะครับ หลังจากที่ config ค่าหรือว่าเซตค่าอะไรในตัวอุปกรณ์แล้วนะครับ ให้ เสียบอุปกรณ์นะครับ ที่ลิงก์ระหว่างตัว Modpool นะครับตัว Modbus นะครับ ระหว่าง PC กับ ตัว flow meter นะครับ ปกติโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือ Modpool นะครับ อันนี้ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หน้าตาเบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Connect นะครับหรือกด F3 นะครับ เราก็มาตรง Serial Port นะครับ ให้ไปเลือกตรงตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการที่ใช้ลิงก์นะครับ อันนี้ baud rate หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้เซตตามค่าที่เรา config ไว้ในคลิปที่ 1 นะครับ ก็คือ 19,200 นะครับ 8 even 1 นะครับ แล้วก็เป็นโหมด RTU นะครับ จากนั้นให้กดโอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องไป setup นะครับ ในตัว F8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Slave ID เนี่ยของตัวอุปกรณ์เนี่ยก็คือหมายเลข 3 ถูกต้องไหมครับ เราก็ไปที่หมายเลข 3 นะครับ แล้วก็ตัว address เนี่ยก็คือถ้าเอาเบื้องต้นที่ลูกค้าต้องการดูนะครับ ก็คือ 8,300 ก่อนนะครับ ถ้าดูแบบง่ายๆนะครับ กด apply นะครับก็กดโอเคไป ถามว่าทำไมค่ามันถึงขึ้นไม่ตรงนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ลืมแก้กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เราต้องปรับค่าเป็นประเภท float นะครับ กดโอเคไปครับ เราจะเห็นได้ว่าค่าออกมาก็คือตรงตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็คือ 634.83 นะครับ ที่ตัวหน้าจอนะครับ เห็นได้ว่าก็คือ 634.84 นะครับถ้าดูที่ตัว Modpool เนี่ยก็คือเขาปัดตัวเลขขึ้นให้นะครับ เบื้องต้นก็เสร็จสิ้นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ